ทำให้ผู้ชายเสียใจไปไม่เป็น ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปเองค่ะ ถ้าเกิดตอนนี้นะคะ ใครก็ตามที่โดนคนรักหรือแม้กระทั่งคนคุยที่คุยกันมานานแต่ไม่ได้คบเนี่ยบอกเลิกนะคะ หรือว่าบอกเลิกคุยกระทันหันเนี่ย แล้วตอนนี้คุณรู้สึกว่าความเจ็บปวดที่คุณมีอยู่เนี่ยมันคือฝันร้ายที่คุณต้องเจอชัด และมันก็คงไม่มีทางออกที่ดีกว่านี้แล้ว เพราะว่าเขาป่านนี้คงไปลอยลำแล้ว วิดีโอนี้นะคะอาจจะบอกว่าคุณคิดผิดทั้งหมดค่ะ คนที่เป็นฝ่ายโดนทิ้งนะคะ คุณก็สามารถทำให้เขารู้สึกเจ็บและพังได้เหมือนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ การที่อาบอกว่าไปทำให้ผู้ชายพังเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราต้องไปแฉอะไรเขานะคะ ไม่ได้ไปทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียในหน้าที่การงาน ไม่ได้ไปโวยวายเขาหรือว่าไม่ได้ไปสร้างซีนใหญ่ทำให้เขาอับอายโดยทั้งสิ้นนะคะเกิดคุณเพิ่งโดนเทมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เอาซะเลย หลังจากที่เป็นเวลาหลายเดือนที่คุณทำดีกับเขา ความรักทุกอย่างที่คุณมอบให้เนี่ยมันดันไร้ค่านะคะ แล้ววันนี้เขากลับไม่ต้องรู้สึกอะไรเลย รู้ไหมคะว่าความเจ็บปวดทั้งหมดที่คุณรู้สึกอยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกได้อาอายเข้าใจค่ะคุณอายแต่ว่าจริงๆเรารักเขาจริงๆนะคะ เราไม่อยากเขาเจ็บปวดโอเคค่ะอายว่าก็ดีไม่เป็นไรสามารถฟังวิดีโอนี้ได้ แล้วก็เหมือนกันนะ ใครที่อายฟัง intro ของอายเนี่ยก็อย่าเพิ่งว่าอายนะคะ คืออายไม่ได้บอกว่าโอ้โฮเขาจะมาเจ็บช้ำขนาดนี้เดี๋ยวต้องมีคนมาออกตัวแน่นอนว่าเวลาใครสักคนหนึ่งทิ้งไปอะเขาไม่มาเสียใจหรอกเขาไม่มานั่งแคร์คุณหรอกแน่นอนค่ะอายเข้าใจค่ะว่าเขาต้องการสิ่งนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีของอายนะคะไม่มากก็น้อยทำให้ใครสักคนหนึ่งจะสงสัยในคุณค่าของตัวเองเหมือนที่คุณสงสัยอยู่แน่นอนค่ะและสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักอายนะคะอายหรือ Lady Eye ตอนนี้อายช่วยให้ผู้หญิงที่สวยเก่งนะคะน่ารักอย่างคุณที่กำลังฟังอยู่เนี่ยสมหวังในความรักความสัมพันธ์ ผ่านพลังงาน Feminine Energy แล้วก็ Mindset แบบ Black Cat Energy นะคะ ใครสนใจนะคะเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองสามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยนะคะอายเป็นคนตอบข้อความเอง ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ และสำหรับสมาชิกเก่าอายนะคะ มีคอร์สใหม่ล่าสุดชื่อคอร์ส Radiant Within นะคะ สามารถเข้าไปดูตัวอย่างหรือว่าเข้าไปดูนะคะ อี พี แรกนะคะ ดูฟรีได้ในลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างตรงคำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะคะ คอร์สนี้จะไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลยนะคะ แต่ว่าจะชวนให้ทุกคนเนี่ยมาพัฒนา Feminine Masculine นะคะ รวมถึงเป้าหมายของตัวเอง คอร์สนี้อายสัญญาว่าทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่เลิกคิดเรื่องผู้ชายไปตลอดชีวิตเลยค่ะ โอเค เข้าเรื่องนะคะ key หลักเนี่ยมันน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion มากเลยนะคะ เหมือนวิธี no contact ของเราเลยใช้ชีวิตทำตัวอย่างปกติที่คุณทำค่ะ ไม่ว่าคนคุยเนี่ยจะบอกเลิกคุณ หรือแฟนเก่าจะบอกเลิกคุณ อายเข้าใจมันเจ็บนะคะ คุณร้องไห้กับอายได้ หมายถึงว่าคุณจะดูวิดีโอนี้แล้วร้องไห้กับอายได้ หรือร้องไห้กับเพื่อนได้ หรือไปร้องไห้ เอ็ม วี ในห้องน้ำคนเดียวได้ แต่อย่าไปร้องไห้ต่อหน้าผู้ชาย อย่าไปอ้อนวอน อย่าไปพิมพ์อะไรทั้งนั้นนะคะ อายจำได้ว่าสมัยอายเนี่ยไม่ว่าจะอกหักจากแฟนเก่าหรือคนคุยเนี่ย สมัยช่วงก่อนตื่นรู้และหลังตื่นรู้เนี่ยหมายถึงว่าตอนที่เราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วความสัมพันธ์มันทำงานแบบนี้นะคะ ต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะพออายโดนเทปุ๊บสิ่งที่อายทำไปคืออะไรรู้ไหมคะ เวลาอายเจ็บมากเนี่ยอายทนไม่ไหวสุดท้ายอายก็ต้องพิมพ์ไปใช่เปล่าคะว่าเอออยู่ไม่ได้นะคะหรือทำไมมันถึงเป็นแบบนี้หรือว่าข้อเสียที่เธอบอกอะมันมีอะไรบ้างเราขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะแล้วเราจะแก้ไขให้โอ้โฮขนาดนั้นเลยนะนะคะถ้าเกิดคุณโดนเทมาใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะตอบนะคะเพราะเขาก็รู้สึกว่าเออทำไมคุณแบบว่า แย่ขนาดนั้นคือนึกออกไหมว่าคนที่โดนเทอย่างเราเรามักจะคิดว่าถ้าเกิดเขาได้รู้ว่าเราเศร้าขนาดเนี้ยเขาจะเห็นใจเราเห็นแก่ความรักของเราและจะกลับมาแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะในมุมมองของเขาเขาจะรู้สึกว่าเราไม่น่าดึงดูดขนาดนั้นนะคะเขาก็จะงงว่าทำไมแค่ไม่มีเขาเราถึงใช้ชีวิตไม่ได้แต่นั่นแหละค่ะในช่วงแรกต่อให้เราพิมพ์ไปเนี่ยเขาก็ยังตอบอยู่ค่ะหลายคนเนี่ยถึงไม่กล้าทำ No contact เพราะรู้สึกว่าเออพิมพ์ไปตอนแรกยังตอบอยู่แต่อายเตือนแล้วนะคะใช้ชีวิตปกติอย่าพิมพ์อะไรไปหาเขาค่ะเพราะว่าช่วงแรกเขาจะตอบค่ะแต่นานๆเข้านะคะนานๆเข้าที่อายเริ่มพิมพ์เป็นเรียงความไปเยอะเนี่ย หนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะเขาเริ่มตอบช้าค่ะแล้วทำให้อายคิดได้ว่าจริงๆทั้งหมดเนี่ยเขาตอบเป็นมารยาทนะคะตอบประมาณว่าเออเจ็บขนาดนี้ตอบหน่อยก็ได้วะแต่เขาไม่ได้แคร์และไม่ได้สนจุ้ยความรู้สึกเราอีกต่อไปแล้วเพราะสำหรับเขาคืออะไรรู้ไหมคะวันที่เขาบอกเลิกคุยหรือบอกเลิกคบกับเรานั่นคือวันที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขารู้ค่ะว่าเราจะต้องเจ็บแต่เขาไม่ได้แคร์เพราะเขาแคร์ความต้องการของเขามากกว่าเขาแคร์ว่าชีวิตหลังจากนี้ที่ไม่มีเราจะเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่เขาแคร์มากกว่าความรู้สึกของเราค่ะฟังแล้วมันเจ็บใช่ไหมคะแต่อยู่กับอายก่อนเมื่อเขาตอบเป็นมารยาทหรือไม่ตอบนั่นคือช่วงเวลาที่อายรู้สึกเป็นคนที่ไร้ค่ามากที่สุดเลยค่ะเพราะอายแค่รู้สึกว่าทำไมเรื่องราวที่ผ่านมาช่วงเวลาที่เราทำด้วยกันมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาเลยเหรอทำไมถึงเป็นแค่เราที่ยังเศร้าแล้วนั่งพิมพ์เรียงความไปหาเขาอยู่การกระทำแบบนี้นะคะคือการกระทำที่ไม่ได้ผลเลยถ้าคุณรู้สึกไม่ว่าจะให้แฟนเก่าคนคุยเก่าของคุณเจ็บหรืออยากให้เขากลับมามันจะไม่ได้ผลเลยค่ะและมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่ปล่อยเราไปนะคะว่าใช้ชีวิตปกติของอายคือปกติจริงๆนะคะบางคนพยายามที่จะ happy มากเกินไปนึกออกเปล่า happy มากเกินไปคือถ้าคุณ happy จริงไม่เป็นไรแต่การพยายามมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นการอัปลงในโซเชียลอะไรก็ตามล้านเปอร์เซ็นต์เขา sense ได้ค่ะว่าคุณไม่ได้ happy จริงๆนะคะคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีความสุขมากเนี่ยมักจะไม่ได้อัปบ่อยหรือว่าอัปเพื่อเรียกร้องความสนใจอาต้องขออภัยนะคะ ในสำหรับบางเคสเพราะอายเคยเป็นคนนั้นเนาะบางทีอายแค่รู้สึกว่าอายต้องการการเติมเต็มบางอย่างเช่นอายอยากให้เขาเห็นแล้วว่านี่หลังจากที่เทกันไปฉันผอมมากแค่ไหนนะคะแล้วก็รอให้เขามาดูรู้ไหมคะการอัป Story ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณสดใสร่าเริงหรือว่าหุ่นดีพัฒนาตัวเองมากแค่ไหนแต่รอให้มีชื่อเขามาดูอะ มันไม่ส่งผลดีกับตัวเราเลยนะคะมันกลายเป็นว่าเราอะยังโยนตัวเองเข้าไปใน loop นี้อยู่นะวิธีที่จะทำให้เขาเนี่ยสงสัยคุณค่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะและเป็นฝ่ายที่มองหาการเติมเต็มมองหาการที่ชื่อคุณจะไปดู Story เขาอะคือการทำตัวปกติจริงๆค่ะถ้าปกติโพสต์ก็โพสต์ค่ะถ้าปกติไม่โพสต์ก็ไม่โพสต์แบบนั้นแหละค่ะทำให้ปกติที่สุดนี่คือช่วงเวลาที่เขาจะรู้สึกว่า จริงๆ เรื่องราวที่ผ่านมา มันอาจจะไม่ได้มีความหมายกับคุณขนาดนั้น แล้วเขาก็จะงงว่าจริงๆ ตัวเขาไม่ได้ดีพอหรอ หรือว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยในชีวิตคุณ คุณมีการจัดลำดับประเภทผู้ชาย คนไหนอันดับหนึ่ง สาม สี่อ่ะ เขาไม่ใช่อันดับหนึ่งหรอ แต่เขาเป็นคนล่าสุดของคุณนะ หรือมากกว่านั้นคุณอาจจะเคยแสดงออกว่าคุณรักเขามาก แต่ตอนนี้คุณไม่แม้แต่จะเสียใจ หรือโพสต์อะไร หรือแม้กระทั่งบอกให้โลกรู้ด้วยซ้ำ อาถึงบอกนะคะ บางทีผู้ชายบางคนที่ คนที่แบบอาจจะเจนเจนหน่อยอะ เขาก็จะดูนะว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่โพสต์เศร้า แต่เขาจะดูเหมือนกันว่าคนเนี้ยโพสต์แบบร่าเริงเกินเหตุหรือเปล่านะคะ แบบนั้นเลย รู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยฉันส่งผลกระทบกับเธอไม่ว่าอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะ อยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีโนเกียรุ่นดึกดำบรรพ์นะคะ ขออภัยไม่อยากจะว่าโนเกีย แล้วคุณทำโนเกียหาย แต่ว่าพรุ่งนี้ไอซื้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ให้อ่ะ นึกออกปะ คุณจะรู้สึกว่าเออไม่ได้คิดอะไรมากแล้วนะคะ มันก็เก่ามากแล้ว คนอื่นก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับชีวิตมาก นั่นแหละค่ะ คือความรู้สึกที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นโนเกียเครื่องนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวปกติ ทุกความเจ็บไม่ได้แปลว่าต้องทำอะไร ข้อสุดท้ายนะคะ ทำตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าทำให้เขาเสียดายนะคะ แต่เป็นเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะดีพอที่จะคู่ควรกับเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณค่ะ อายไปเจอคลิปหนึ่งมานานมากแล้วนะคะ ของแบบฝรั่งอ่ะ ขออภัยจริงๆจำไม่ได้นะคะ เขาพูดดีมากเลย เขาพูดประมาณว่า ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าชีวิตไม่รู้จะทำอะไร หรือว่าเจอเรื่องซวยมากๆอ่ะ ให้ลองคิดนะว่าเราอ่ะเป็นคนที่กำลังนั่งดูหนังเรื่องนี้อยู่ เราสังเกตป่ะ ถ้าเกิดหนังเรื่องนี้เราอินมากๆอ่ะ เรามักจะแบบ โอ๊ย ถ้าฉันเป็นนางเอกนะ ฉันจะออกไปนะคะ แต่งตัวปัดขนตาปัดแก้มนะคะ ใช้ชีวิตเลอค่ากับสุลต่านนะคะ ไปเต้นร็อกแซมบนเรือยอชต์อะไรอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้ลองดูนะคะว่าชีวิตเราถ้าเกิดเป็นหนังเนี่ยเราจะทำยังไง หรือกลับมาดูอีกครั้งนึงนะคะว่าด้านไหนของเรายังไม่ดี อยากลดน้ำหนักไหม อยากกินอาหารที่สุขภาพดีกว่านี้ อยากเล่นอันนั้นอันนี้ให้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราเป็นคนที่เติบโตได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินนะคะ ลองมานั่งรีวิวเลย อะไรที่อยากทำมานานแล้วแต่ไม่ทำ คนเราอยู่ในความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อยอะค่ะ มักจะลืมเซนส์ของการอยู่คนเดียว หรือว่าการจะใช้ชีวิตยังไงแบบเออตั้งหลักใหม่อะ ถ้าวันนี้ต้องอยู่คนเดียวจริงๆ จะใช้ชีวิตแบบไหนให้มันดีนะคะ แค่ต้องกลับมานะคะ รู้สึกดีกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งตอนที่อยู่คนเดียว เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีมีความสุข แฮปปี้ มีออร่านะคะ แฟนเก่าหรือคนคุยเก่าทุกคนจะงงค่ะ ผู้ชายทุกคนกลับมาเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้เขามาเห็นแบบภาพหงอๆของเรานะคะ เพราะถ้าเกิดเขาเห็นภาพหงอเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาคิดถูกแล้ว การที่คุณเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณรู้ไหมคะว่า อีโก้ของผู้ชายมันใหญ่มากเลย เขาจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาคือตัวถ่วงของคุณค่ะ และแย่กว่านั้นถ้าเกิดเขารู้สึกว่าสงสัยคุณคุยกับใครคนใหม่หรือเปล่า แล้วใครว่าถึงเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นได้ขนาดนี้ หรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณดูดีขึ้นนะคะ แปลกแต่จริงคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับ ถ้าเกิดวันนี้คุณเลิกใครสักคนนึงแล้วเขาได้ดิบได้ดีหรือดังเลยอะ ในวงแฟนเก่าเพื่อนของเขาก็จะแซวกันนะคะ อุ๊ยดูสิ เลิกกันแล้วเนี่ย แฟนดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ หรืออายเนี่ยมีเคสปรึกษาหลายคนที่ทิ้งผู้หญิงใครสักคนนึงไปแบบว่ารู้สึกคิดผิดอะ เขาก็บอกเออรู้สึกแบบ เสีย self มากเลยวันนี้ที่ต้องมาเห็นเขามีความสุข แล้วก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือ key หลักเลยนะคะ ยิ่งคุณดีขึ้น เขาอาจจะไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่เขารู้สึกว่า ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ดีพอขนาดนั้นเลยเหรอ หรือที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีในความสัมพันธ์นี้ กลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองต่างหากนะคะที่ไม่ดี เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณร่าเริงสดใสเลอค่าแล้วนะ เออทุกคนขออภัยนะคะวิดีโอนี้เนี่ยพอตั้งแต่ช่วงกลางวิดีโอเนี่ยอายแบบไอคือเป็นหวัดอยู่เนาะก็ค่อนข้างที่จะอาจจะพูดเสียงเบานะคะไม่ได้มี inner มากนิดนึงในช่วงท้ายก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดใครนะคะกำลังเจอกับความเสียใจผิดหวังนะคะหรือว่ารู้สึกซึมเศร้านะว่าเออทำไมเราต้องมาโดนเทแบบนี้ด้วยคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะคุณมีอายตลอดจบวิดีโอนี้อย่าลืมไปดูใน playlist No Contact นะคะอายอยากฝากถึงทุกคนที่โดนทิ้งนะคะอย่าให้แค่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ตาไม่ถึงหรือตาถั่วนะคะไม่ได้มองเห็นความดีของคุณจริงๆเนี่ยมาทำลายความมั่นใจ ความรู้สึกไม่ดีพอนะคะความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าตัวเองสวยมาตั้งนานเนี่ยอย่าให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้รักคุณจริงๆเนี่ยมาทำให้คุณเนี่ย ต้องตัวเล็กลงนะคะหรือหยุดใช้ชีวิตที่มันแสนจะพิเศษนะคะเพราะตัวคุณเองอ่ะก็คู่ควรกับความตื่นเต้นที่จะได้ใช้ชีวิตคนเดียวนะคะหลังจากนี้ยังมีความสนุกมากมายรออยู่แล้วก็คนที่รักที่คู่ควรกับคุณนะคะวิดีโอนี้ประมาณนี้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าทักผู้ชายไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ